สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube อาจารย์กิต ฝากทุกท่านกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อรับการแจ้งเตือนคลิปวิดีโอใหม่ๆกันไว้ด้วยนะครับ คำทำนายปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ปีแห่งการปฏิวัติเศรษฐกิจ รัฐบาลยังเหนียว ฝ่ายค้านสายแข็ง คำทำนายของโหรฟองสนานจามรจันทร์ แม่หมอสมัครเล่นเผยดวงชะตาเมืองรัตนโกสินทร์ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด บ้านเมืองอยู่ในโหมดปฏิวัติเศรษฐกิจ เรื่องร้ายยังกวนเมืองให้ระส่ำ โดยภาพดวงชะตาเมืองรัตนโกสินทร์ และดาวทักษาจรสำคัญในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด พฤหัสบดีจรวงเล็บห้า เดินในราศีเมษตั้งแต่ต้นปี ถึงย้ายเข้าราศีพฤษภตั้งแต่ สามสิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ถึงสิ้นปี พระราหูจรวงเล็บแปด เดินในราศีมีนตั้งแต่ต้นปี ถึงเริ่มเป็นกรกินีจรตั้งแต่ ยี่สิบเอ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด พระเสาร์จรวงเล็บเจ็ด เดินในราศีกุมตั้งแต่ต้นปีถึงสิ้นปี วงเล็บมีเดินผิดปกติ พระมฤตยูจรวงเล็บศูนย์ เดินในราศีพฤษภมีเดินผิดปกติ ตั้งแต่ต้นปีถึง ยี่สิบเอ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เมืองยังตกภูมิราหูวงเล็บแปด พฤหัสบดีวงเล็บห้า เป็นกาลกินีจร พระจันทร์วงเล็บสอง เป็นสีจร ระหว่างวันเกิดเมือง วันที่ ยี่สิบเอ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ถึงสิ้นปี เมืองอายุเต็ม สองร้อยสี่สิบสอง ย่าง สองร้อยสี่สิบสาม ทักษาจรตกภูมิศุกร์วงเล็บหก พระอังคารวงเล็บสาม เป็นสีจร พระราหูวงเล็บแปด เป็นกาลกินีจร ทำนายว่าตลอดปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ปรากฏการณ์สำคัญที่จะเกิดในเมืองรัตนโกสินทร์มีดังนี้ เรื่องร้ายที่ต้องจับตาตลอดปีมีโอกาสเจ็บหมู่ตายหมู่เสียหายวิบัติฉับพลัน เศร้าเสียใจในวงกว้างจะเกิดเป็นละลอกละลอก ทั้งจากอุบัติเหตุร้ายแรง อาวุธปืน ระเบิด เลือด ไฟพิษ ควันพิษ เกิดได้ทั้งบนดินในน้ำ ลมฟ้าอากาศ ตัวอย่างก็คือการสังหารหมู่ สามสิบแปด ศพที่อำเภอนากลาง หนองบัวลำพูเมื่อ หก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ซึ่งรอบใหม่จะเกิดขึ้นเป็นละลอกละลอก ปลายปีเกิดเหตุการณ์กราดยิงที่สยามพารากอน สถานการณ์จะซาไปก่อนจะเริ่มรอบใหม่ในปีต่อไป ข้ามมาปีใหม่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด คำทำนายปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด อาจารย์โจ้ อานัท สันคชา โหราจารย์เปิดเผยคำทำนาย อิทธิพลจากราหูโยกย้าย ดวงเมืองบรรเทาเบาบางลง ภาพรวมดวงเมืองปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด การเงินการคลังอ่วม เกิดการปฏิรูปเปลี่ยนแปลงทิศทางบวก มีการพัฒนาไปในทางกฎหมายต่างๆ มีความโดดเด่นในเรื่องของอสังหาริมทรัพย์ ลัคนาดวงเมืองอยู่ในราศีเมษเดินถอยหลังพฤหัสเกี่ยวกับเรื่องของจริยธรรมกฎหมายกฎเกณฑ์ระเบียบแบบแผน เป็นเรื่องของผู้ถือกฎหมายพระสงฆ์ครูบาอาจารย์อยู่ในกลุ่มของจริยะโคจรทับลัคนาตำแหน่งราชาโชคเดินถอยหลังส่งผลให้มีความผิดเพี้ยนดังปรากฏเป็นข่าวมฤตยูเข้าไปราศีพฤษภเป็นภาพการเงินการคลังมฤตยูเป็นดาวภัยอาเพศอยู่ที่ไหนเหมือนสว่านเจาะรูอยู่ตรงไหนก็มีปัญหาการเงินปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จึงมีจุดรั่วจุดบอด การค้าการขายมีการติดต่อเชื่อมโยงจากแดนไกล ภูมิภาคโซนเอเชียลับๆไม่เปิดเผยเป็นปีที่จะเกิดโครงการใหญ่ต่างๆมากมายแต่ส่อไปในทางปิดบังซ่อนเร้นไม่เปิดเผย ในเรื่องของภัยพิบัติต้องจับตาปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นปีที่ต้องจับตาการเกิดภัยพิบัติอุบัติเหตุต่างๆ อิทธิพลจากพระเกศส่งผลให้เกิดอุบัติเหตุภาคพื้นดินบนถนน เกิดอุบัติเหตุใหญ่ต่อเนื่องดินถล่มแผ่นดินเกิดอุบัติเหตุเลือดตกยางออกอุบัติเหตุบนพื้นที่หมอดูมติตี้ทายาทหมอดูอีทีทำนายประเทศไทยเตือนระวังสามภัยธรรมชาติ เกิดในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด หมอดูมติตี้หมอดูตาทิพย์ระดับโลกจากเมียนมา ได้มาเปิดดวงปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ไว้แล้ว โดยในรายการแฉล่าสุด ได้เชิญตัวหมอดูมติตี้ทายาทหมอดูอีทีหมอดูตาทิพย์ระดับโลกจากเมียนมาที่มีความโด่งดังความแม่น ค่าดูดวงนั้นหลักล้าน ซึ่งมีคนไทยไปหากันเยอะมากเพราะถ่ายแม่นจนขนลุกเหมือนตาเห็น นอกจากเล่าเรื่องราวหมอดูอีทีพี่สาว ที่อยู่ด้วยกันมาตลอดกับพี่สาวสามสิบห้าปี แม้หมอดูอีทีเสียชีวิตไปแล้วหกปีแต่สองปีก่อนที่พี่สาวนั้นจะเสียชีวิต มติตี้ก็ดูได้เหมือนหมอดูอีทีถ่ายทอดให้หมดแล้ว เวลาทำนายพี่สาวก็จะอยู่กับน้องสาวพี่สาวถึงจะทำนายได้ ตอนนี้ก็เหมือนพี่สาวอยู่ด้วยตลอดเวลา เจ้าตัวนั้นสัมผัสได้พี่สาวยังอยู่ด้วย ในด้านของคำทำนายประเทศไทยจากหมอดูมติตี้ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ประเทศไทย ได้ทำนายไว้ดังนี้ เมษาปีหน้าเศรษฐกิจ ทำมือพุ่งขึ้นเจริญรุ่งเรืองทุกคนแฮปปี้ สามถึงห้า ปี แต่มีปัญหา ต้องระวังสามเรื่องก็คือ หนึ่ง ในเดือนมิถุนายนถึงกรกฎาคมสิงหาคม ให้ระวังน้ำท่วมกรุงเทพ และทุกที่สองในสามของประเทศไทย สอง แผ่นดินไหวแรงสุด ห้าจุดแปด ริกเตอร์ทางใต้ของไทย อาจจะเกิดจากที่อินโด ไทยก็จะมีแผ่นดินไหว ห้าจุดแปด ริกเตอร์ กรุงเทพก็ได้รับผลกระทบ สาม พายุรุนแรง อย่างไรก็ตาม สามอย่างที่จะเกิดขึ้นก็คือน้ำท่วมแผ่นดินไหว และพายุ แต่ทุกคนมีความสุขเพราะเศรษฐกิจดี ให้ไปขอพรกับภูเขาทอง วัดสะเกต หรือไปภูเขาไฟฟูจิ ญี่ปุ่น จะป้องกันสามสิ่งนี้ให้พ้นภัย ผ่าดวงเมืองปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กับโหรบุษริน เงินหาง่าย ค้าขายคล่อง อาจารย์บุษรินปัทมาคม โหรชื่อดังมีลูกศิษย์ลูกหาให้ความเคารพนับถือมากมาย หลากหลายวงการ ให้สัมภาษณ์กับเส้นทางเศรษฐีออนไลน์ ประเด็นในเรื่องของการผ่าดวงเมืองปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ว่า ที่ผ่านมานั้นราหูอยู่ในเรือนวินาศ แต่ตอนนี้ราหูไปแล้ว ตั้งแต่ สิบเจ็ด ตุลาคม เมื่อราหูไปแล้ว เหตุร้ายต่างๆในบ้านเมืองจะคลี่คลาย โหรบุษรินกล่าวว่า ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ดวงเมืองมีความหวังในเรื่องของเงิน อะไรๆก็ดีไปหมด ฐานะการเงินจะดีขึ้น การเก็บเกี่ยวใช้สอย การเก็บเงิน รวบรวมเงิน เศรษฐกิจจะดีขึ้นในทุกด้าน ภาคธุรกิจจากสูงจนหาต่ำจะดีไปหมด ได้เงินเข้าสองทาง จากดาวพฤหัสเข้าเรือนกดุมภะที่ราศีพฤษภ และดาวเสาร์ที่มาจ่อในเรือนลาภะ คือราศีกุมอีกทาง ฉะนั้นเมื่อดวงเมืองมีเงินเข้าสองทาง รัฐบาลจึงไม่ลำบาก ไม่ยากจน มีเงินใช้จ่ายคล่องตัวขึ้น จะได้ทำตามความหวังรัฐบาลชุดนี้จึงได้เปรียบ หมุนเงินคล่อง นโยบายที่จะแจกเงินดิจิตอลมีแนวโน้มจะเกิดขึ้น จะเป็นเงินช่วยกระตุ้นให้คนนั้นทำมาค้าคล่อง สบายใจกว่าปีก่อน แม้เสียงคัดค้านมีส่วนขวางบ้าง แต่เมื่อรัฐบาลคล่องตัว ทำงานสบายใจ ใครที่จะมาโจมตีจึงหาจุดบอดยาก